จะดัน <laughs> แค่กินเฟรนช์ฟรายก็ฟินแหละ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอถ้วยเพิ่มหรอ
ฮัลโหลเฮกิฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลิกงานกันหรือยัง วันนี้มาถ่ายงานค่ะ ถ่ายงานเมื่อคืนตัดงาน ตัดงานเสร็จตีสาม แล้วก็ต้องตื่นมาถ่ายงานต่อ เหนื่อยมากเลยช่วงนี้ เฟรนช์ฟรายครับทานเฟรนช์ฟราย ตอนนี้เราอยู่กับตากล้องมือหนึ่งของไทยแลนด์ <laughs> พี่เบนสวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่นะคะทุกคน เออไปกินอะไรกันนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ฟองสมิธ อุ้มดูมาก ถ่ายงานอะไรคะวันนี้ ไม่บอกค่ะ รอดูในไอจีในในทุกช่องทาง สวัสดีทุกคนนะครับ พี่จอยชอบกินอันนี้เหรอ
เปล่าก็กลัวสั่งมานี้แล้วมันจะ กลัวมันจะแค่อันเดียวก็เลยอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยสั่งมาเผื่อเดี๋ยวกลัวมันจะน้อยไป กินมากกินเดี๋ยว
เอาเลยค่ะ หนูรอไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอานี้ใส่นี้ไปไปเข้าทองสมิธได้ไหมล่ะ
<laughs>
ก็ดูกดนานกว่าจะหมด ดูทรงแล้ว
แต่ว่านะ เราต้องมาดูว่ายาที่เรากินไปจะออกฤทธิ์นานเท่าไหร่ ทำงานเยอะจนไมเกรนขึ้น
เออ กินคลิปกลับไป
ปอไอ้หมี่
กี่คลิปอะคลิปเดียว คลิปเดียวอ่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด ต้องทำสองงานส่งภายในอันเนี้ยอู้ขอบคุณค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ทานเป็นไฟอยู่ค่ะ คิดถึงเหมือนกันเลยครับ วันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะ เค้กมีงานที่ สยามสแควร์ ชั้นใต้ดิน งานแบรนด์สีชมพูอะ วันที่ยี่สิบเก้า
กุมภา
เดือนนี้เนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ยพรุ่งนี้ มีงานที่สยามสแควร์วันนะคะมาเจอกันได้ งาน
กี่โมง
ช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมง มันไปร่วมอีเวนต์ค่ะ ไปร่วมอีเวนต์ พอจะกินมากินมาก็เพลินอยู่นะ
เออ
<laughs> ไม่ได้ไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นงานฝั่งสาวๆความสวยความงาม <laughs>
ให้มาถ่ายปะ ให้มาถ่ายปะมีคนถ่ายปะ
อะไรนะ
ให้มาถ่ายปะ
อ๋อ พี่ต้องได้ไปปะคะ
เออไม่มีใครชวน
มันเป็นงาน พูดไม่ได้ไงติดแบนตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะลงแล้วค่ะมาแป๊บเดียวมาแบบแป๊บเดียวจริงๆห้านาที
ทำตัวกินข้าว
นานๆมาทีพอมาแล้วก็แป๊บจริงๆ ถูกต้อง แวะเข้ามาให้เห็นหน้าค่าตา ช่วงนี้งานยุ่งครับ แต่ว่าชอบครับเอางานอีกเอางานเยอะๆวอนลูกค้าทุกท่านเข้าได้เลยค่ะ <laughs> ลูกค้าเหรอ อยู่กับพี่ต้องค่ะ พี่ต้องเป็นรุ่นพี่ที่ ถ่ายรูปเก่งมาก ช่างกล้องมือหนึ่งของไทยแลนด์ ลิซ่าก็ถ่ายมาแล้วนะคะคนนี้ จ้างได้ค่ะ ออกค่าน้ำมันให้ด้วย
รวมไปในค่าจ้าง
เดี๋ยวเราจะมุมไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อ ไปเลยไหมคะ
ไม่ไป เอาน้ำเปล่ามาด้วย มันมีที่ล้างมือ
ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ อาจจะคืนนี้ เดี๋ยวมาคืนนี้อาจจะมาไลฟ์ คืนนี้ คืนนั่นคืนไหน คืนนี้คืนโน้น เจอกันครับ บายบาย ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวไปทานข้าวแล้วค่ะ เพิ่งถ่ายงานเสร็จเลยมานั่งทานข้าว บาย